ดีครับอยู่กับรายการ
ใช่โทรศัพท์ตัวเอง
Samsung TV อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการโหลด GTA นะครับ ก่อนอื่นทุกคนต้องมี บิตนะโปรแกรมนี้ นี่ครับโปรแกรมนี้ครับ โอเค แล้วก็โปรแกรม
ก็ให้เขาเช็คดูให้ดิ
นี้ ครับ
ร้านยังมีประกันอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วเราถามเขา
File Explorer เอ้ย File Explorer ก็ถูกแล้วโอเค ต้องมีก่อนนะครับ
ไม่ใช่โทรศัพท์ที่มัน
ก็ พอโหลดมาต้องโหลดมาจาก
เลือดไม่ติดที่มัน ที่มันนั่นน่ะ
Play Store นะครับโอเค ก่อนอื่นนะเข้าไปที่นี่ใช้นี่เลยมัน เข้าไปนี่
ร้าน เหรอ
เข้าไปที่ Google
เอง
นะครับ
อ๋อเราเอารถมอเตอร์ไซค์ออกไป
โอเค แล้วผมจะฟังเอาลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ
ไกลแล้ว
โอเค
ไปตลาด
เข้ามาที่นี้
ไกลไม่ไกลใช่ไหม
แล้วกดนี่ครับกดตรงนี้
โลตัสเหรอ
ดาวน์โหล ดนี่ ตรงเป็นรูปพระราชานะครับกดเข้าไป กดจึง
อืม
พอกดเข้าไปเสร็จแล้ว แล้วมันก็จะให้เราเลือกเราก็ต้องเลือก ไอ้นี่ครับโปรแกรมอยู่
แล้วแกยืมตังค์ตัวเองอยู่ไม่ใช่เหรอแม่
ก็กดแล้วก็เพียงครั้งเดียว พอกดเสร็จแล้ว
เออ
คุณก็รอไปแป๊บหนึ่งครับมันจะเป็นอย่างนี้รอไปแป๊บหนึ่ง แล้วมันก็จะขึ้นแอปให้นะครับ
ไม่ใช่ก็เติมเลย เปิดคอ
อันนี้ผมโหลดไปแล้วนะครับพอขึ้นแอปให้คุณก็กด
ไม่ต้องซื้อให้ลูกหรอกซื้อให้ตัวเองอ่ะ
พอมันขึ้นตรงนี้ คุณเนี่ยครับมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณก็กดแอด
เล็ก อืมดู
แอปอะไรแหละลงไปปุ๊บพอกดลงไปก็รอจนกว่าโหลดเสร็จพอโหลดเสร็จปุ๊บ
อืม
ใช่ไหมครับ คุณกดมือนะครับคุณก็ต้องมาเข้าที่นี้
ครับ
แป๊บหนึ่งครับ
ทำไมอะไปจำอ่ะ
เข้าที่อันนี้
เอาใส่ไว้กับนิ้วให้จะไปหายมันจะหายไปไหน
หนึ่งครับเอ้าอ๋อนี่
ตั้งแต่นาฬิกายังไม่ถอดสักทีเลย
แอปแป๊บนึงครับ
เอาทำไมอ่ะ
มันจะมีไฟตรงนี้ให้นะครับสีเขียวๆข้างล่าง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไหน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 นี่ไฟส่วนตัว
นึกว่านาฬิกา
นี่
นึกว่า
เอ้ย
นึกว่าโทรนาฬิกาอยู่ที่ร้านนึกว่าไม่ได้
เข้าไปที่ดาวน์โหลดพอ
ร้านนั่นไง
ดาวน์โหลดเสร็จอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันจะมีไฟนี่ครับ GTA อันนี้นะครับก็กดเข้าไป
เออ
แล้วมันก็จะมีตัว ล็อกอะไรนี่แหละครับพอกดแล้วก็ย้ายล็อกนะครับ ย้ายล็อกแล้วก็กดไปที่ and ล็อกมา add ล็อกอะไรครับเป็นไฟล็อกกันแล้วเข้า
เหรอ
ย้ายมาที่ OBB เนี่ยจะเป็นไฟอย่างนี้ย้ายมา OBB ครับ
เออ
โอเคแล้วพอย้ายมาเสร็จปุ๊บ ก็เข้าเล่นได้เลยครับ เล่นได้แน่นอนครับส่วนสูตรนะต้องมีโฟร์แชร์กดเข้าไป
อ๋อไม่ยืนแล้วไม่ยืนในร่มเหรอ
แล้วกด C นั่นกับ C H C H มันครับ เนี่ย CHEATER CHEATER นะครับ CHEATER โอเค
อืม ทักแล้วไม่ใช่เหรอ
กดเข้าไป เอาอันนี้ครับ อันที่3กดเข้าไป แล้วกดดาวน์โหลด โอเค
ถามบอสดีๆ
แล้วกดดาวน์โหลดเสร็จครับ ก็ขอบคุณก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ